บอกได้คำเดียวว่าโคตรหล่อครับคุณผู้ชมยาริสคันนี้ฮะคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูยาริสหนึ่งคันนะครับอดใจไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมครับดูฮะความเงางามของเขาครับสีเทาดำครับชุดแต่งรอบคันนะเฉพาะชุดแต่งเนี่ยผมว่าบวกลบต้องมีหมื่นแล้วนะครับและคันนี้คุณผู้ชมครับเลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลคุณผู้ชม สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นแล้วดูสภาพรถครับสวยๆสภาพแรกรับปียี่สิบสองคุณผู้ชม warranty ศูนย์ยังเหลือครับอ่าใครสนใจยาริสอยู่นะฮะเดี๋ยวตามมาดูคลิปนี้ครับดูชุดแต่งฮะโอ้โหได้มาครบเลยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับชุดแต่งรอบคันของ Forteza นะครับงามๆเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลชุดแต่งรอบคันใครสนใจอยู่เดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบครับรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับไปฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กันกับผมครับอีกเช่นเคยนะครับบิววีออสมือสองนะฮะ แต่ขออนุญาตผิดคอนเซปต์ช่องหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าอดใจไม่ได้จริงๆที่จะรีวิวตัวยาริสให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ดูความเหลาอ่าหล่อเหลาของเจ้าคันนี้กันคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ สีเทาดำนะครับ เป็นสีที่หลายคนเนี่ยตามหากันนะครับ วันนี้นะครับมีเข้ามาแล้วและชุดแต่งรอบคันครับคุณผู้ชม ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าแค่ค่าชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์ สเกิร์ตด้านท้ายนะครับ มีต้องมีแล้วหมื่นหนึ่งบวกลบ คุณผู้ชม คุ้มแน่นอนคันนี้รถแค่เลขไมล์สองหมื่นเก้าพันโลครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาคุณผู้ชมดูยาริสคันนี้นะฮะ แบบละเอียดละเอียดกันเลย งัดโครงสร้างออกมาดูทุกให้ทุกจุดนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่ชอบรถเล็กนะครับจำพวก Vios Yaris นะฮะ อ่ะ พวกนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มของ B segment นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กนั่นเองนะฮะประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วความเป็น Toyota เนี่ยหนึ่งเลยคือราคาไม่ตกนะครับ คือตกแหละนะ ทุกคันเนี่ยต้องบอกว่ารถยนต์อ่ะมันตกหมดแหละนะครับ แต่ตกน้อยนะครับ มันไม่เจ็บตัวเยอะเนาะ เวลาเราจะขายอาจจะคงจะขายอะไรพวกเนี้ยมันไม่เจ็บตัวเยอะนะครับ ที่สำคัญคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถใหม่ๆเลย รถแค่ตีให้จริงอ่ะสองปีกว่าๆนะ เต็มๆเลยก็คือ สาม ปีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นปี ยี่สิบห้า แล้ว ก็สวัสดีปีใหม่ พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดมาดูกันในคลิปดีกว่าคุณผู้ชมครับ ใครถูกใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิปมุมขวาล่างนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับ ได้ทั่วประเทศ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ครับอ่ะเรากำลังอยู่กับตัวยาริสนะครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โลครับ กับราคาที่ขายอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะดอกเบี้ยถูกๆเลยผ่อนถูกๆด้วยแบบไม่ต้องใช้เงินนะไอผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวออกรถนะครับแต่ถ้าเกิดว่า พี่ๆตั้งโจทย์ให้ผมว่าเอออยากดาวแสนหนึ่งอยากดาวห้าหมื่นอยากดาวสามหมื่นบอกผมได้เดี๋ยวผมคำนวณค่างวดให้ใหม่อีกทีนึงนะครับก็งามๆเลยนะครับก่อนจะไปดูรถกันนะครับเห็นไหมฮะฝากกดถูกใจนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามไปด้วยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะฮะรถ Vios รถ Yaris รถเล็กทั้งหลายนะครับในช่อง บิว วีออส มือสองนี้อัปเดตให้ดูทุกวันแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าของเจ้าตัวคันนี้นะครับ จะได้มาเป็นตัว เอาไล่ที่ไล่ด้านล่างลงมานะคุณผู้ชม อ่าชุดแต่งนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจัดชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วเป็นของ Forteza นะครับหรือว่าไดหกสิบแปดนะฮะอ่าสเกิร์ตด้านหน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นอ่า มีเขาเรียกว่าสติกเกอร์ขีดแดงแบบนี้นะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับงามมากแล้วคุณผู้ชมดูสีผิวพรรณต่างๆเหลี่ยมต่างๆนะครับไฟหน้าเป็นอ่า แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะครับไฟหลักไฟสูงนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี แบบ Line Guiding นะครับจะมีอย่างเดียวที่ไม่ได้เป็น แอล อี ดี คือหลอดไฟเลี้ยวนะหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับคุณผู้ชมหล่อๆแบบนี้ในราคานี้ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฮะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับงดงามมากใครที่หายาริสสีนี้อยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับดูรอบคันฮะนี่งดงามนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับตัวแก้มนะแก้มกันชนแนบสนิทติดคันนะครับนี่ อ่าเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆแบบนี้อ่ะนะครับสวยๆเดี๋ยวผมไล่มาดูที่ล้อให้นะฮะตัวด้านข้างฮะของตัวรถครับแน่นอนครับสเกิร์ตรอบคันนะครับมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะครับของ Forteza ก็เป็นสติกเกอร์ขีดแดงนะแล้วก็มีตัว พวกตัวหนังสือติดไว้นะครับสวยๆแบบนี้พร้อมกับตัวสติกเกอร์นะครับนี่ของ Forteza นะครับไอ้พวกสติกเกอร์เนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยหลักๆเนี่ยผมอยากให้ดูรถนะครับหลักๆเนี่ยผมอยากให้ดูในเรื่องของ ปีเลขไมล์ราคาเรทผ่อนนะครับสภาพของรถโครงสร้างต่างๆนะครับไอ้พวกชุดแต่งรอบคันเนี่ยเอาพูดตรงนะถ้าคุณอ่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ชอบผมถอดให้ได้สติกเกอร์ดูแล้วแบบมันไม่สวยถ้าไม่มีจะสวยกว่าเดี๋ยวผมแกะลอกให้ไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะครับไม่ทำให้สีเสียอะไรนะครับรับประกันได้อ่ะตรงนี้รายรายละเอียดพวกนี้เรามาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับหลักๆคืออยากให้ดูรถเป็นหลักๆเลยได้ปียี่สิบสองได้เลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับก็ถือว่า ถูกด้วยในราคานี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับล้อแม็กครับเป็นลายใบพัดปัดเงามาแบบนี้ฮะเป็น two-tone ครับเป็นอลลอยกับตัวสีดำด้านในอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแม็กสี่รูดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ครับเสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วนและใน Toyota Yaris นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง Sport ตัวรองท็อปฮะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูภายในรถนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับคุณผู้ชมไล่เข้ามาดู นี่เบ้าโช้คแล้วก็ซุ้มล้อนะครับเดิมๆครับตัวเบ้าโช้คเนี่ยมีในเรื่องของ mark สีโรงงานมานะครับก็ติดตั้งอยู่ปกติทั่วไปเลยรถปียี่สิบสองคุณผู้ชมประวัติศูนย์ยังมีนะคันนี้อ่าเขาเรียกว่า warranty ศูนย์นะยังเหลืออ่าผมฉายไฟฉายให้ดูนะครับโครงสร้างของตัวรถนะครับอ่าตะเข็บนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะซีลเดิมๆสวยๆ นะครับสวยๆรอบคัน อ่าประมาณนี้คุณผู้ชมงดงามมากเหลี่ยมสันต่างๆคมชัด aerodynamic ทั้งหลายนะครับกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างครับเดิมๆครับมาเป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้วนะฮะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกบานหน้าเป็นโตโยต้าเดิมแท้ครับแล้วก็เป็น acoustic glass ด้วยนะฮะนี่นิรภัยซับเสียงสองชั้นนั่นเองนะครับมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วงามๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไล่ไปดูภายในกันนิดนึงนะเดี๋ยวฝั่งเดี๋ยวผมจะพาวนไปฝั่งคนขับไปดูภายในออปชั่นฟังก์ชันกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้แวบให้ดูนิดนึงเพราะว่าจะดูโครงสร้างฝั่งประตูซ้ายก่อนนะครับเบาะหนังแน่นๆฮะ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport เนี่ยได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับจอกลาง touch screen มีให้ครับแอร์ออโต้ฮะพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เวลาเราจะซื้อรถยนต์มือสองอ่ะ จะดูยังไงให้สบายใจมันไม่ใช่แค่ดูแบบว่าดูผิวพรรณรอบคันอ่าผิวพรรณรอบคันผมบอกตรงๆนะรถทุกคันนะผิวพรรณรอบคันข้างนอกมันสวยได้หมดแหละนะครับแต่ทีนี้จะดูยังไงน่าซื้อไม่น่าซื้อดูนี่ครับพามาดู นะครับเห็นไหมฮะหลักๆต้องดูนี่ก่อนเลยหนึ่งเลยแผ่นเพจนะครับเพจจะบอกปีผลิตนะครับบอกเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับตรงหรือเปล่ากับในเล่มอ่ะเรามาเช็คกันได้อีกทีหนึ่งนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เดิมๆครับนี่ปีผลิตนะครับตามที่ผมแจ้งไปรถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับดูหัวน็อตครับ น็อตเสาบีฮะเดิมๆไม่มีรอยขยับไขอะไรนะครับเดิมๆไล่ลงมานะสวยงามมากคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลคุณผู้ชมครับดูภายในฮะแน่นไหมฮะเบาะแน่นๆครับคอนโซลคอนโซลแอร์แบ็กรอบคันเนี่ยระบบความปลอดภัยมีให้เจ็ดใบนะครับ ยาริสเนี่ยทำออกมาในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรแต่วิ่งจริงไม่ถึงหรอกนะครับวิ่งจริงๆไม่ถึงหรอกก็เอาสักประมาณ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยทำได้ถึงนะยี่สิบทำได้ถึงนะครับ หลักๆคือประหยัดน้ำมันนี่แหละก็มันก็ประหยัดกว่ารุ่นอื่นแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวรถที่มีขนาดเท่ากันนะครับเครื่องยนต์เท่ากันนะก็ถือว่าประหยัดมากๆแล้วโครงสร้างครับเนี่ยผมไล่ให้ดูนะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรเลยนะครับเม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกเม็ดนะสีผิวพรรณอ่าสีผิวพรรณรูปพรรณเม็ดเป็นเปลือกส้มนะครับแค่นี้อันนี้คือฝั่งประตูฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูแบบนี้รอบคันนะครับพี่ๆถ้าสนใจนะครับรบกวนดูนิดนึงดูให้จบนะฮะดูให้จบแล้วพี่จะได้มั่นใจว่าคุณภาพรถที่พี่สนใจอยู่เนี่ยคับจอจริงๆนะครับเรามีการตรวจสภาพรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับตรวจโดยธนาคารโดยตรงนะตรงนี้ธนาคารมาตรวจให้เองนะครับส่ง third party ก็คือบริษัทสากลเนี่ยที่ตรวจโดยมาตรฐานสากลเนี่ยมาตรวจรถให้เรานะครับมันไม่ใช่แบบว่าผมมานั่งตรวจให้แล้วผมก็บอกผมตรวจแล้วนะสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราตรวจรถอย่างใช้มาตรฐานสากลตรวจนะครับแล้วก็มีใบ cer ออกให้นะครับขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารให้เลยว่ารถคันนี้ การันตีแล้วจากธนาคารธนาชาตินะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตรงนี้พี่ๆสบายใจได้เลยในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองกับผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับรอยคีบระบบโรงงานครับนี่รอยผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยนะครับรอยคีบระบบโรงงานต้องมีนะครับเป็นรอยที่อ่า robot จากโรงงานเนี่ยเขาคีบตัวถังรถนะครับไปจุ่มสีมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่าโดนพ่นสีทำสีทับมานะครับอันนี้ไม่แนะนำแบบนี้ซื้อได้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆกลมๆแบบนี้ นะครับ เบาะหลังแน่นๆนะเนี่ยแพนกล้องไปดูด้านหลังเห็นไหมฮะเบาะหนังตึงๆเปี้ยเลยนะครับรถแทบจะไม่เคยนั่งหลังเลยผมดูจากสภาพแล้วนะครับเดิมๆครับคุณผู้ชมสวยงามมากคันนี้ใครสนใจอยู่นะครับได้ชุดแต่งรอบคันด้วยผมว่าคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าอาอาจจะเป็นวัยรุ่นกันนิดนึงนะก็อาจจะชอบนะครับเพราะว่าได้ชุดแต่งด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับหลักๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมพามาดูรถโครงสร้างมากกว่าแต่ชุดแต่งเนี่ยคันนี้มันได้มาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทุนเดิมใครที่ชอบรถที่มันแต่งแต่งมันนิดนึงนะครับมันแต่งมาแค่ตัวสเกิร์ตนะก็คือติดสเกิร์ตเพิ่มเติมรอบคันแค่นั้นเองในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่างเดิมนะครับชงโช้คอะไรก็ไม่ได้ปรับอะไรมานะครับที่เหลือเดิมๆหมดเลยแต่งแต่ภายนอกอย่างเดียวนะครับ part body ด้านนอกสวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังครับสปอยเลอร์ครับ diffuser ครับมีท่อหลอกมาให้สองท่อหล่อเลยนะครับหล่อเลยดูมุมนี้ โอ้โหเป็นไงโคตรหล่อคุณผู้ชมครับขับไปเนี่ยรับรองว่าใครๆก็เหลียวหลังแน่นอนนะครับหลายคนชื่นชอบยาริสนะครับคือรถมีขนาดเล็กที่เก็บสัมภาระด้านหลังอะไรพวกนี้นะครับก็เก็บของได้เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดด้านหลังนะครับกว้างขวางนะครับพร้อมกับเบาะหลังคู่นี้มันพับลงไปได้อีกแบบพับนอนเลยนะถ้าเกิดจะไปเก็บจักรยานสักคันหนึ่งได้สบายจะเก็บคันเบ็ดสักคันหนึ่งได้สบายจะขนของเยอะๆไปขายของตลาดนัดได้สบายๆนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นอเนกประสงค์เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันและอเนกประสงค์ด้วยนะครับดูยังไงต่อครับด้านหลังนี่ น็อตครับเห็นไหมฮะหัวน็อตครับไม่มีรอยขยับเลยเม็ดอาร์คสปอตทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมฮะกลมๆคมๆแบบเนี้ยนะครับด้านท้ายเนี่ยเห็นไหมนี่นี่ เดิมๆนะฮะรถทุกคันนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดแบบนี้ผมให้ดูแบบจะๆนะครับมันไม่ใช่แค่แบบว่าดูแค่รูปแล้วก็เออตัดสินใจกันนะครับมันก็จะเป็นปัญหาตามมาทีหลังนะครับดูก็ได้เห็นจะๆแบบนี้นะครับนี่ไทโคอิโตะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ได้แบบนี้ไปใช้อะนะฮะได้รถปียี่สิบสอง warranty ศูนย์ยังมีไปใช้เลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลไปใช้คุ้มค่ามากครับใครสนใจทำยังไงครับเห็นเบอร์โทรมุมขวาล่างไหมครับมุมขวาล่างของคลิปนะครับนะฮะยกมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์โทรครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับด้านหลังดูยังไงต่อฮะเปิดแผ่นรองท้ายขึ้นมาครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปิดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ไว้นะครับยาริสเนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่แล้วแต่มันจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแบบนี้แทนนะครับเป็นชุดปั๊มลมชุดปะยางฉุกเฉินแทนนะครับเพื่อลดน้ำหนักให้มันประหยัดน้ำมันด้วยนะดูยังไงฮะเปิดแผงนี้ขึ้นมาครับนี่นะครับซีลทำมะพร้าวเห็นไหมฮะสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับแผ่น damp ไอแผ่นเหล็กนี้เขาเรียกว่าแผ่น damp นะฮะลากยาวไปเลยนะครับซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่สวยๆนะฮะเดิมๆครับฝั่งนี้อ่ะเปิดขึ้นมาหลุมยางอะไหล่ นะฮะไม่มีเจาะไม่มีทะลุอะไรนะครับซีลเดิมๆเห็นไหมครับ อ่านะครับไม่มีรอยจงรอยเจาะทะลุอะไรซีลเดิมๆแบบนี้สวยๆเปิดฝั่งซ้ายขึ้นมาครับดูให้ครบๆนะดูกับผมบิวเพชรยนต์นะครับดูกันให้ละเอียด แบบว่า ดูแล้วจบภายในคลิปเดียวนะครับตัดสินใจได้เลยนะเอาคลิปนี้ส่งไปให้ภรรยาดูส่งไปให้สามีดูส่งไปให้แฟนคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับชอบไหมชอบมาจัดนะครับชอบมาจัดได้เลยนะครับก็ถือว่างดงามเลยคันนี้ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันด้วยนะครับ อ่าโอเคคุณผู้ชมครับมาต่อกันนิดนึงเมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับมาดูมุมขวาต่อนะครับเหลี่ยมสันก่อนเลยอันดับแรกนะดูท้ายนะครับดูนะเวลาดูรถนะเล็งอย่างนี้นะครับมันมีเพเยอมีอะไรหรือเปล่านะครับเวลาดูจริงๆต้องดูละเอียดคุณผู้ชมครับเนี่ยเดิมๆผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วเดิมทั้งคันซื้อได้คันนี้ใครชอบที่แบบว่ามีชุดแต่งมาให้พร้อมแล้วไม่ต้องไปเสียเงินซื้อชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องไปติดเองอะไรเองสเกิร์ตสปอยเลอร์มาครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคานี้ไม่ได้คิดค่าชุดแต่งด้วยชุดแต่งมันติดมาอยู่แล้วถือว่าแถมไปเลยนะครับเดิมๆครับโตโยต้าทุกบานกระจกเดิมๆครับฝั่งนี้ฮะดูกันให้ละเอียดครับนี่รอยคีบ robot แกะขึ้นมาครับเห็นไหมฮะรอยคีบ robot โรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆกลมๆคมๆแบบนี้ นะครับลากยาวไปจนถึงด้านบนอ่าประมาณนี้นะครับดูกับผมเนี่ยผมให้ดูละเอียดนะฮะรถ นะครับซื้อทั้งทีนะรถคันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะมันถูกกว่าป้ายแดงแสนสองแสนก็จริงนะครับแต่ราคาเนี่ยนะของมือสองเนี่ยยังอยู่สี่แสนกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับก็ต้องดูกันให้ละเอียดนะดูกันแบบสบายใจนะครับส่งมาเลยฮะคลิปนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูช่วยกันตัดสินใจครับชอบหรือเปล่าให้แฟนดูแต่ผมเชื่อว่าสไตล์เนี้ยวัยรุ่นหลายคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะฮะเพราะว่ามันแต่งมาให้แล้วอ่ะเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะชุดแต่งรอบคันเลยนะครับหมื่นบวกลบชุดแต่งชุดเนี้ย Forteza เนี่ยสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสองชิ้นนะครับสเกิร์ตหลังหนึ่งชิ้นพร้อมกับสปอยเลอร์อีกหนึ่งชิ้นต้องมีหมื่นแหละนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ฝั่งคนขับดูอะไรต่อฮะโครงสร้างก่อนเดี๋ยวไล่โครงสร้างก่อนเดี๋ยวจะพาไล่ออปชั่นให้ดูนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปจะเปิดฝากระโปรงอ่าให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็เช็คหน้าห้องเครื่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะสนใจยังไงโทรมาครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับอ่าสวยๆเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับคลิปนี้ก็หนี Vios มาดูยาริสกันบ้างนะครับ <coughs> ต้องบอกว่ายาริสเนี่ยเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับของประเทศไทยนะครับตัวยาริสเนี่ยคนไทยชอบประหยัดน้ำมันนะครับส่วนมากเนี่ยมันจับต้องได้ด้วยในเรื่องของราคานะครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีรอยขยับเสาบีฮะสติกเกอร์มอกครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับลากลงมาด้านล่างครับเป็นสติกเกอร์ลมยางนะครับก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะครับนี่เดิมๆอ่ะประมาณนี้สวยๆนะเบาะหนังแน่นๆคุณผู้ชมดูเบาะคนขับสิเดี๋ยวพวกเบาะภายในเนี่ยผมสปาอีกรอบนึงนะก่อนปล่อยล้างขัดสีฉวีวรรณเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดูดฝุ่นภายในสปาเบาะภายในนะครับให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยครับเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนุ่มๆเลยมีกิ๊บจับเพื่อให้เวลาเราขับเนี่ยมันกระชับมากขึ้นนะครับ multifunction สองฝั่ง นะฝั่งซ้ายเอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียงครับรับอ่าปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับฝั่งขวาจะรับสายวางสายได้ ง่ายๆ สบายๆนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถนะครับ พร้อมกับให้ดูในเรื่องของ Spec Option Function คร่าวๆนะฮะเนี่ยฮะ Traction Control มีมาให้นะครับ ตัวนี้นะด้านบนนะครับ จริงๆ มันจะเปิดอยู่แล้วตลอดเวลา เราก็ไม่ต้องกดปิดก็จบนะครับ Traction Control คือการลื่นการไถลการล้อหมุนฟรีนะครับ ไม่ต้องไปกดมันจบนะครับ ด้านล่างครับ เป็น Auto Start Stop System นะครับ ระบบตัดเครื่องยนต์อัตโนมัติ สังเกตไหมฮะเวลารถเนี่ยอ่าเราขับไปเราไปเหยียบเบรกจอดที่ไฟแดงแล้วรถมันจะรถมันจะดับเอง อ่า อันนี้แหละระบบนี้แหละนะครับ ใครไม่ชอบกดปิดไว้แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ อ่าผมสตาร์ทเครื่องให้ดู ทีเดียวติดเปิดประตูไว้ด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เลขไมล์ครับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบหก กิโลเมตร คุณผู้ชมเลขไมล์นี้นะกับรถปี ยี่สิบสอง กับรถราคานี้ครับ คุณผู้ชมดูฮะ ราคาเนี่ยผมบอกหน้าป้ายไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวครับ เป็นอ่าเป็นราคาที่บริษัทให้มานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โล สวยน่าใช้ชุดแต่งรอบคันคุ้มๆ จอกลางทัชสกรีน หกจุดเจ็ด นิ้วมีมาให้เรียบร้อยแล้ว รองรับในส่วนของการโทรเข้าโทรออกครับ รับสายวางสายได้ Smart Device Link Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้นะครับ กล้องถอยครับ มีให้เรียบร้อยแบบนี้อ่านะครับ มีกล้องถอยให้นะ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เป็นแอร์ครับ แอร์ออโต้ครับ อ่ะปรับ ปรับซ้าย ปรับขวาเนี่ย เป็นเรื่องของอ่าแรงลมอุณหภูมิได้หมดเลยนะครับนี่ แบบอุณหภูมิอยากจะเย็นอยากจะหนาวแค่ไหน ส่วนมากก็ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบเจ็ดกำลังดีถ้าขับคนเดียวนะครับ ลมแอร์ก็ประมาณ สามนะประมาณนี้เย็นชื่นใจแล้ว รถยาริสไม่ได้เป็นรถที่ขนาดใหญ่อะไรนะ เปิดแค่นี้ก็เย็นทั่วห้องโดยสารแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะเกียร์ออโต้ครับ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะครับ พร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันเนี่ยเจ็ดใบนะฮะระบบความปลอดภัยเนี่ยแน่นๆ ใครที่แบบว่าห่วงใยความรู้สึกนะครับของคนใช้นะครับ บางทีเราอาจจะไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ บางทีอาจจะไปให้แฟนใช้ แล้วห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ยาริสเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัย พอสมควร รถเขาอาจจะเล็กก็จริงนะครับ body อาจจะเล็ก มันดีในตรงการขับขี่ในเมืองนะครับ ขับขี่ไปไหนต่อไหนเนี่ยจอดอะไรมันก็ง่ายนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยเขาก็ให้มาเยอะนะครับ เบรก เอ บี เอส เอยนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบรอบคันเนี่ยมีอะไรขึ้นมาปุ้งขึ้นมารอบคันเลยนะครับ มัน save เราได้เยอะนะครับในการขับยาริสนะ ปัจจุบันก็ทางผู้ผลิตเขาก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่คนเล่นยาริสกันเยอะนะครับอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ เชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมเรามาดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ หน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ อี นะครับ เป็น สาม เอ็น อาร์ เอฟ บี อี เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ เก้าสิบสอง แรงม้านะครับ มันจะปรับเปลี่ยนมาจากตัวแรก อ่านี่สีเทาดำสีเทาดำคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสอง G พัทปี สิบเก้า นะครับ มันจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเก่าอยู่ เป็น แปดสิบหก แรงม้านะครับ มีปัญหาเรื่องอืดนะออกตัวไม่ปูดป๊าดช้านะครับ เขาก็เลยปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้ เก้าสิบสอง แรงม้านะครับ ดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเป็นโขเลยฮะ กับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมา หก ตัวนะครับ ม้า หก ตัวการออกตัวปูดปาดมากขึ้นครับ แต่สุดท้ายก็จะไปตันที่ปลายๆอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันแค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ใครที่ไม่อยากให้ คนที่เราใช้คนที่เรารักขับรถเร็วนะครับยาริสตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่ามันก็ไปได้เต็มที่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยมันก็จะสุดอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆมันดันได้มากกว่านี้นะครับแต่มันก็จะ อืดละมันจะเค้นลำบากแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมครับห้องเครื่องครับแห้งสนิทฮะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันอะไรไหลรั่วซึมนะครับน้ำมันที่แนะนำครับเป็นเบนซินได้ทุกแบบเลยแต่ผมแนะนำเก้าสิบห้าโซฮอล์นะครับเก้าสิบห้าโซฮอล์เท่านั้นเลยนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับใครอยากใช้เก้าสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้นะ เก้าสิบห้าที่อยู่ในมาตรฐานที่รองรับนะครับเบ้าโช้คฮะเดิมๆครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับน็อตคานฮะน็อตแก้มครับเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับหัวน็อตตัวในครับเดิมๆครับมีแต่ฝุ่นนิดหน่อยนะครับนี่ฝาโปร่งฮะน็อตไม่มีรอยขยับนะครับไมล์แค่ สองหมื่นกิโลคุณผู้ชมฝาโปร่งน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้าเดิมๆครับไล่มาที่คานด้านหน้าฝั่งขวานะครับเนี่ยคานไม่คดไม่งอรูกลมๆเห็นไหมฮะรูกลมๆนะอะไรที่มันเรียวอะไรที่มันเหลี่ยมเนี่ยมันจะตามตามรูปมันเลยมันจะไม่บิดเบี้ยวนะครับอันนี้เดิมๆนะครับไฟหน้าไทโคยโตะนะครับลากมานี่ไทโคยโตะ นะเดิมๆหมดเลยชุดหน้านะครับสบายใจได้นะครับนี่ไฟหน้าไทโคยโตะนะครับโครงสร้างฮะรูกลมๆคมๆส่วนโค้งส่วนเว้าเป๊ะทุกอย่าง น็อตไม่มีขยับครับเบ้าโช้คฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับเบ้าโช้คเนี่ยสำคัญนะต้องดูเพราะว่าถ้าเบ้าโช้คมีบุบเนี่ยมันเป็นโครงสร้างรถนะคุณผู้ชมถ้ามีบงมีบุบเนี่ย ไม่ควรละนะไม่ควรละนะครับอ่ะรถเกรด A ครับเดิมๆแบบนี้ฮะหัวน็อตไม่มีรอยขยับ นะครับประมาณนี้ครับสติ๊กเกอร์ เหรียญบาทนะครับนี่สติ๊กเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับเดิมๆเลยซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้า นี่เป็นรอยเล็บ นะครับอ่ะมันเป็นสีเทาดำนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้คุณผู้ชมครับหน้าห้องเครื่องเดี๋ยวทำความสะอาดอีกรอบนึงก่อนปล่อยนะครับเพราะตอนนี้รถก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะรถตั้งขายบางทีมันมีฟงมีฝุ่นอะไรบ้างนะเป็นเรื่องธรรมชาติของการจอดรถไว้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับทำยังไงฮะกับเจ้ายาริส หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ฮะเลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับสนใจเห็นมุมขวาล่างไหมครับมีเบอร์โทรผมอยู่ครับยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายฮะยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับเอามา add ไลน์ก่อนก็ได้นะครับพูดคุยกันสอบถามกันในไลน์ก่อนก็ได้นะครับใครยังไม่สะดวกโทรไม่ว่ากันนะครับติดต่อผ่านไลน์ได้เลยสะดวกด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้าตัวยาริสอยู่สอง Sport คันนี้ฮะปียี่สิบสองไมล์ สองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ราคาเต็มๆคือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ